มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ไบเดนแถลงแล้วประกาศชัยชนะเลือกตั้ง เรียกได้ว่าลุ้นกันแทบแย่นะคะสำหรับการแข่งขันเลือกตั้ง นายโจไบเดนผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตแถลงแล้วค่ะ โดยระบุว่าแม้ยังไม่มีการประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการ แต่ว่าคะแนนชัดเจนและน่าเชื่อว่าพรรคเดโมแครตนะคะ จะชนะเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ หากว่ามีความคืบหน้า ทีมงานเองจะรีบนำข่าวมารายงานทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ